สวัสดีค่ะแอน
ตื่นมาทำอะไรกัน
ทักทายเช้ากัน จะไปไหนคะ
ไปส่งลูกสาวแอนไปสัมมนา
อ๋อ
โอ้โหฝนตกน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ใช่
ไม่กล้าออกจากบ้าน
คืนหรือฟ้าแลบ
เขานัดตีห้าครึ่งไม่กล้าออกจากบ้านฟ้ามันร้อง
อันพี่เสือไม่ได้กลับไปเลือกตั้งเหรอคะ
กลับกลับกลับวันที่สิบสอง
เอาสิบสอง
โอ้ยน่ากลัวจังเสียงฝนตกฟ้าร้องแบบน่ากลัวจริงๆอ้าวทำไมมาอยู่นี่ล่ะฮะ
ก็ใกล้ๆเคียงกันนี่แหละ ใช่
<laughs> โอ้ยมาล็อกมาแลกเลย อ่านี่นะฮะ แล้วก็ บ้านของนางรำนะฮะบ้านของ ลุงวางนะฮะ แล้วก็บ้านเสือพาไป หลายคนก็เมื่อไหร่ย้ายเข้ามาเดือนนี้แน่นอนครับทุกคนนะฮะเดือนนี้ย้ายเข้ามานะครับ เดี๋ยวหาฤกษ์งามยามดีก่อนนะฮะ ฝนตกหนักมากนะตั้งแต่เช้านะฮะ แต่ว่ามีภารกิจนะฮะต้องเดินทางไป วานอนนิวาสนะไปส่ง น้องเฟิร์นนะครับ
อืม เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน
นะเช้านี้ก็ขอ กำลังใจจาก เอฟ ซี ช่วยดูคลิปให้สักหนึ่งคลิปนะฮะ เพราะว่าไม่รู้จะทำอะไรถึงจะได้คลิปนะฮะ <laughs> โอ้โหเขาทำอะไรกันอะ ไปไหมไปไหม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs>
Morning
ทำอะไรกันนะฮะ
เขาทำอะไรกันน่ะ
ไฟก็ไม่มีทำอะไรกัน
เออ
จะรดน้ำต้นไม้ก็ไม่ได้นะเช้านี้ <laughs> ไม่ดา
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวยังจะรดมาน้ำน้ำต้นไม้อีกเหรอเนี่ย
เอาถ่ายคลิปสิ
เอาเออเออเออ
ถ่ายคลิปสิเราไม่มีคลิปลงมาถ่ายคลิปกัน
เดี๋ยวไฟดับจะมีอะไรรดน้ำต้นไม้เหรอ
ฮะ
ไม่
เช้านี้
ไม่ไฟดับ
ไม่ต้องถามว่าเช้านี้มีอะไรทำ
เช้านี้มีอะไรทำ
เช้านี้ฝนตกเราก็สบายอยู่บ้าน
เออ ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้
ซักผ้า
เออ
เออ
เพราะว่า
ไปตากไหนอะ
เอ้าเดี๋ยวไปตากไหน
เทวดาลดให้แล
ไปตากไหน้อะไปตากไหน
ว
ไปตาก
ไปตากไหนล่ะซักผ้าจะไปตากที่ไหนอีกอะ
อ๋อ
เออ
ตากไม่มีแสงแดดเราก็ตากลมค่ะ
โอ้ยพวกเราทุกคนดูแลสวนนี่โชคดีดีใจนะ
นี่เอ
เออ ดีใจ
แล้วรู้ไหมแม่ดาฝนตกสิบวันนะ
อดีใจมีเฮเลย
ถูกสิบันเลยเหรอ
แบบนี้เลย
อ้าวแล้วเสื้อผ้าค่อยสีแห้งหมด แล้วชุดนางรำจะมีรำไหมเนี่ย
อยากจะห่วงลำอีกฝนตก
อยากจะห่วงเราอีก
อ้าวก็ห่วงสิคะ เพราะว่าถ้า ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รำวันหนึ่งนี้มันเหงานะ
เหงา คิดถึง เอฟ ซี ใช่ไหมคิดถึงเพลงยั่วยั่วองค์ปู่ใช่ไหม
ก็ชีวิตประจำวันเราเนาะหลังจาเราทำสวนเสร็จแล้วเนาะเรารดน้ำต้นไม้ดูแลดอกไม้เสร็จแล้วเราก็ต้องไปรำกันใช่ไหม
เออ เออ
เออ
เออ
รำกันแล้วเราก็ไปนั่งร้อยมาลัยกัน
เออ
เออเออ
แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รำวันหนึ่งนี้มันเหงานะ
อืม
มันขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
เอออ่า
เออ
โอเค
อ้าวแล้วอันนี้เต็มรถปะหรอนี่จะไปเที่ยวไหนกันคะ
อ๋อไปส่ง
ไปส่งน้องเฟิร์น
ไปส่ง น้องเฟิร์นพี่เอ็นมานอน
อ๋อ
วันนี้ วันนี้เปิดเทอมรับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อเขาเรียกว่าเปิดรับน้องใหม่
ปฐมนิเทศ
ไม่เปิดรับน้องใหม่เข้าค่ายสองวัน
อ๋อเขาเขาเปิดรับน้องใหม่แล้วเนาะ
เข้าค่ายสองวัน
จ้า
อืม
แต่ของน้องนาเดียนั้นแม่ดาก็ว่าจะไปติดต่อทางโรงเรียนอยู่นะเพราะว่าแม่ดายังส่งเอกสารไม่ครบเลย
อืม
เออ ไม่เป็นไร น้องฟางก็เหมือนกัน
จ้า
ครูบอกว่ารอเปิดเทอมก่อน
ไปไปไป
ค่อยไปส่งกันได้แกว่าอย่างนี้
อืม
เออ อ่ะ ไปก็เดินทางต่อนะ เอฟ ซี
ปู่ได้เล่นน้ำ
จ้า
นะฝนตก
อ่ะ ก็เมื่อวานนี้ก็บอกคุณลุงแล้วนะคะว่าจะไปส่งน้องเฟิร์น
โหดูดู
อ่ะ เราไปไหนมาไหนก็บอกคุณลุงคุณป้านะคะ อ่ะ เฟิร์นยกมือไหว้องค์ปู่ลูก
ไวแล้ว
อืม นะคะ
ต้นไม้สดชื่นเลยเห็นไหมตกมาแป๊บเดียวอะ
โอ้มืดเลยนะคะ
มืดนิดหนึ่ง
คือ คือตอนเช้ามาดีใจมากเลย ดีใจแทนเสือดิ
ไม่ต้องมาต้นไม้
อืมคือแบบไม่ต้องเรียบ
อืม
<laughs> รีบมารดต้นไม้
จะได้ถ่ายคลิปสบาย
เราก็ดีใจคิดแต่แต่ต้นไม้คงจะดีใจมากๆ
เออ เออ ต้นไม้เขาจะดีใจมาก
เพราะว่ามัน มันร้อนระอุมา
เออ เออ
หลายวันเนาะนะครับ
ใช่
ฝนไม่ตกมานานมากแล้วนะทุกคน
คือสงสารมาก มัน มัน มันแห้งไง มันแห้งแล้วมันเหี่ยว
โอ้ดูดิสภาพอากาศแบบนี้นะฮะเป็นไปตามที่ดูในเน็ตเมื่อตะกี้เลยนะครับฝนจะตกตลอดวันนะแล้วก็ตกหลายวันนะครับ
อืม นี่นะ โอ้ดู ดูข้างนอก
อืมมืดตึ๊บ
มืดเลย มืดเลยนะดู เนาะ โอ้
ๆมีแต่ต้นไม่ไปของ
แล้วจะทำกิจกรรมได้ไหมเนี่ย
อืมทำกิจกรรมในที่ร่มไง
อืม
อืม
เขานัดกี่โมง
อ่ะ
เขานัดให้ไปเจอกัน
เริงเริงรถมันมงเนี่ยเริงรถมันมง
เขาบอกว่าให้ไปก่อนแปดโมงแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ก็หกโมงหกโมงสี่สิบตอนนี้หกโมงสี่สิบในเวลา
ไปก่อนแปดโมงเอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเสือซิ่ง อืม อืม
ตอนนี้ก็มาถึงบ้านจำปาดงแล้วก็ค่อยสว่างขึ้นหน่อยแต่ท้องฟ้าเนี่ยมืดตึ๊บเลยทุกคนเอ
อืมดู ปก้ติตามท้องถนนก็จะมีรถเนาะ
ย อืม
วิ่ง แต่วันนี้เงียบ
เก็บกริบ
ดู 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 สองข้างทาง ไม่มีร้านไหนเปิดเลย กริบ
ความรู้สึกตอนนี้คือทุกคนอยากนอน
<laughs> แม้กระทั่งเสือ
อืม
เสือ
การการได้อยู่บนที่นอนเนี่ยสบายที่สุดแล้วนะ
โอ้ย
ใครที่ต้องเอ่อเขาเรียกตื่นเช้าไปทำงานวันนี้ก็เสียใจด้วยเนาะนะใครที่วันนี้ไม่ได้ไปทำงานก็โอ้นอนสบายอยู่บนที่นอน
อ่า โอ้ยนอนสบาย อ่ะเดี๋ยวเราเดินทางต่อ ตกอีกแล้วเสือดู โอ้วันนี้วันนี้คิดว่าน่าจะตกทั้งวันนะวันนี้ไม่รู้จะเปิดร้านน้ำแข็งใสได้หรือเปล่าจะมีคนมากินไหม
ทั้งวัน ยังคิดจะเปิด
นี่คิดจะเปิดอีกเหรอเนี่ย
ยังคิดจะเปิดอีกเลยเนี่ย
อืม โอ้ โอ้โหยิ่งตกหนักเลย้
โอ my god
ไป my god ดู
ถ้าเราเอามอเตอร์ไซค์เราไปนะเนี่ย
เออ <laughs> ดีนะองค์ปู่ องค์ปู่ให้นึกถึงเสือไว้ก่อน เออ
อ๋อ
ไม่ไม่นึกถึงมอเตอร์ไซค์นะ เออแสดงว่าองค์ปู่ว่าหลานเอ้ยวันเนี้ยฝนจะตกเด้อ เออ โอ้โหดูตกหนักเลย ดันมาตกวันนี้เนาะ
อืม
เออเดี๋ยวนะแม่ ต้อง
อ๋อไงที่ลุงพลบอก
เลย
จำวันที่พวกเราจัดของได้ไหม
อ่ะเออเออ
จัดจัดเต็นท์น่ะ
เออว่า
ลุงพลบอกวันที่แปดตกแน่นอน
วันที่แปด
เออ
เออแล้วแต่แต่วันที่แปดโอ้ยตกจริงนะ
ตกจริงๆเลยทีนี้
เออป้าบอกว่าฝน ขอให้ฝนตก อากาศจะได้เย็นเย็นพอตกตอนกลางคืนตกจริง อากาศเย็นอากาศเย็น อืม อืม ใช่
ตรงนี้ก็บ้านกุดเรือคำนะฮะ
อืม มีจุดเรือทำแล้ว ดูคนข้างหลังนะดูดูดูคนข้างหลัง
อุ้ยมืด
มืด
<laughs> ทำไมมืดจัง
คนข้างหลังทำไมมืดจัง ไม่ไม่ได้เปิดไฟในรถมันก็เลยมืด โอ้ วันนี้ยายสมอนดีใจใหญ่เลยวันเนี้ย
อืม
ยายสมอนนอนตีลังกาแล้ว คิดจะเปิดร้านน้ำแข็งใสอยู่หรือเนี่ย ถ้าเป็นอย่างจะนี้
กลางร่มมาซื้อเลยค่ะ แม่ กางร่มมาซื้อเลยค่ะ
กลางลมไปสิ
อ่านะฮะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะฮะ
เออ อ่า เนี่ยค่ะ